เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับโอ้โหผม TK Slot เช่นเคย สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่เกม อะไรวะชื่อว่าอะไรวะ The Great Icecape มั้ง หรือไอเกมแพนกวินทุบน้ำแข็งนะทุน100ผมจะ bet 5 บาทเลย หลายๆคนอาจถามว่าทำไม bet แพงจังทุน100โอ้โหแต่มันหน่วงว่ะ ทำไม bet แพงจังก็คือว่าอุ้ยตัว A โคตรสวยเลย ยังไง เฮ้ย อีกนิดเดียวจ่ายทีเดียวเข้าเลยเข้าโบนัส respin โอ้โหหน่วงเฮ้ยเข้าว่ะโอเคเข้าไวนะ คือว่าเกมนี้ผม bet เกินตัวเพราะว่ามันหมุนธรรมดามันก็จ่ายมาบ้าง มันจ่ายแพงนะ แล้วก็โบนัส respin มันเข้าง่ายโอ้โหว่าไปแล้วรอบแรก4 บาท โบนัส respin มันเข้าง่ายนะ ธรรมดามันก็จ่ายมาบ้างมันมีโอกาสแตกนอกเยอะท่านผู้ชมผมเคยแตกนอก มาบ่อยนะกับไอ้เกมพวกนี้ ผม bet 10 บาทไปเลยโอ้โห bet โคตรเยอะ โอ้มันได้เล่นแล้ว เอาเลยไปต่อ โบนัส respin รอบเมื่อกี้ไม่ได้อะไรนะ แล้วมันหน่วงอะ ประเด็นคือมันหน่วงด้วยดิผมเลยเพิ่ม bet เฮ้ยใจน้อย เลข9สวยๆไหม โอ้หน่วงเอ้ย240อุ้ยอีกใจอีกทีเดียวเข้า โอเคเข้า free spin โอ้โห เรียบร้อยนี่ไงผมบอกแล้วมันมีโอกาสแตกนอก ขึ้นมา300ทุน100เดียวเอาเป็นว่าผมพอดีกว่าโอ้ยอย่าเพิ่งเล่าใจก่อน เออ bet แพงเลย เห็นไหมผมบอกแล้ว เรียบร้อย2 นาทีรู้เรื่อง277 บาทไม่ได้แพงนะ27 เท่า เอาเป็นว่ามันได้เลิก ตัดเศษแล้วพอให้ไวเลย โดยรวมก็วันนี้ก็ขาดทุนมา2 เกมแล้วนะเพิ่งได้กำไรกับไอ้เกมนี้ ขาดทุนจนไม่กล้าเอาเข้ามาเยอะอะต้องเอาเข้ามา100 เดียวปกติจะเล่น300นะ โอเค ตัดเศษให้มันเหลือ300แล้วพอดีกว่า เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามช่อง TK Slot ด้วยนะครับ ใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะไปสมัครกันได้ไปละสวัสดีครับ